1 นาทีตีกลองได้นะครับ วันนี้มาในจังหวะchachachaนะครับchachachaนะครับ1ห้องมี 4 จังหวะนะครับ hi-hat จะตีเป็น 1 2 และ 3 4 และ 1 ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่จังหวะที่ 1 และ 3 เนี่ยจะตีแบบเปิด hi-hat นะครับ อย่างนี้นะครับผมส่วน ตรงนี้นะครับจะเป็น cowbell หรือเคาะขอบก็ได้นะครับผมเป็น cowbell นะครับผมตีไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3 4 ส่วน bass drum นะครับจะตีจังหวะที่ 1 แล้วก็และของจังหวะที่2นะครับแล้วก็ 3 กับ 4 นะครับลองช้าๆดูก่อนนะครับ1 2 และ 3 4 และ 1 ลองเข้าเพลงดูครับ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย ลองไปตีดูนะครับ1 นาทีตีกลองได้